ครับได้ครับ
ครับขอเล่นด้วยนะครับ
ครับพี่ชายครับ
ครับครับ
คนอื่นเล่นไหมบอกแล้วนะคะ
เล่นด้วย ด้วยครับ
คนอื่นเล่นไหมก่อนแหละไป พอ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเกมนี้เราจะลงเมือง หอดูดาวนะครับมากับเด็กที่ไหนไม่รู้ครับสุ่มมานะท่านผู้ชมวันนี้
FC ครับ
เอาเอ็งคือใครอ่ะน้องพี่สุ่มมาเนี่ย เอ็งคือใครอ่ะ
คนครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ไปครับ
เฮ้ยดาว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 เฮ้ยอะไรอ่ะน้อง น้อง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 ทำอะไรกันน่ะน้อง ดาวกันหมดเลยเหรอ
ที่เขานอน ที่เขานอนฝันดีอยู่ครับ
เป็นลมแดดเป็นลมแดดโทษที
เพื่อโนโมเอาลูกน้องเป้า
เอาครับเอาครับ
ไม่ต้องบอกก่อนตัวจริงปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ให้อ่ะ
ไม่ก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
พี่โอไม่อ่ะพี่ เหมือนพี่โอเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มึงดูจากเสียงก็รู้แล้วเนี่ยโอนาโมจริง
หนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
จากเสียงก็รู้แล้วเนี่ย
ผมชื่อไอ้ลีโอครับไม่ใช่พี่โอครับชื่อลีโอครับ
ไอ้พวก
ๆดูจากเสียงก็ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
น้องจากเขามาจากไหนนะติ๊กตอกหรอ
เขาเล่นไฮไลท์เก่งมากเลยโอนาโมน่ะ
ดาวหนึ่ง
ใช่หรอ
อุ้ย
ครับพี่
นี่โอโอโนโมไอ้เหี้ยเจ้าจะโอโนโม
พี่เห็นเขายิงหัวเปล่า
พี่อยากรู้คือใคร
โอโนโม
ไม่เห็นนะ
เฮ้ย
โอโนโมไม่เก่ง
พี่โอนาโม FC ครับพี่ผมกดติดตามแล้ว
ไม่ใช่ ONAMO ครับไม่ใช่ชื่อพี่โอครับ
เฮ้ยคนดัง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เจอคนดังครั้งแรก
อ๋อ
พี่โอ เนี่ยโอ้อย่างน้อยเขาไม่ใช่พี่โออ่ะเสียดายเนาะ เขาไม่ใช่ ONAMO ถ้าเขาเป็น ONAMO อยากเป็นหนึ่งหนึ่งกับ ONAMO มานานแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ ผมว่า ผมว่า ONAMO เล่นเกมเก่งนะครับ
ที่ได้
แบบโดนปั่นหัว
โอนาโมโคตรไก่
สุสานมีตัวครับพี่ช่วยหน่อยครับ
สวัสดีจ้า หาพี่โอละ
มีสองตัวน้องสองตัว
หรอ อมคอนหนีไปพันยา พี่โอผมไม่มีอันเนี้ย
มีตัวน้องมีตัวพี่สองตัวน้องมาช่วยพี่หน่อยเดี๋ยว
พี่ผมเห็นอยู่ เหยียบปืนลั่น
เฮ้ย ONAMO อย่านี่ ONAMO ตัวจริงไหมอ่ะ
ไม่ใช่น้องน้องน้อง
ตั้งหัวโชว์ดิ
เย็นน้องเย็น
ใช่ตัว
ดาวดาวดาวน้องดาว
สวยยังอ่ะ ขอยบอขอยบอ
พี่ลองลากหัวโชว์ดิพี่ลากหัวโชว์ดิไอซองอ่ะ โอ้โห
น้องเย็นน้องน้องเยอะแล้วน้องมันมีที่ใหม่มานะน้อง
ผมรู้แล้วครับ พี่โอผมอยาก test clan อ่ะ
น้องน้องน้องตอนนี้กำลังเล่นแรงอยู่น้อง
อยาก test clan อ่ะ
ไอ้น้องมีเหรียญชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่มันในตัวครับพี่ เก็บหมดก่อนค่อยพี่โอระวังพี่โอ
โอ้
ดาวดาวดาวมาหน่อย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 ดาว
อุ้ยสวย เฮ้ย ONAMO ตัวจริง ของแท้
เยี่ยมเลย
ของแท้ว่ะ ONAMO
พี่โอ โอ้
เกี่ยว
ผมอยากเล่นไลฟ์สดกับพี่อยู่พี่โอ
น้องน้องชุบเพื่อนหน่อยน้องชุบเพื่อนหน่อยเองมีเหรียญมาหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเดมอีกคนนึงอ่ะยังไม่เกิด
อยากเล่นไลฟ์สด
400ครับ
ชุบใหม่ชุบตู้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 
400
ชุบตู้ได้ชุบตู้ได้
พี่โอ
ไม่
พี่โอ
ดาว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 
นี่
พี่โอพี่โอลากหัวพี่โอ
มี
มี
สดด้วยเหรออยากเล่นไลฟ์สดด้วยพี่อยากเล่นไลฟ์สดด้วยอ่ะ
ของปล่อยเนี่ย
พี่โอ
เจ็บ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 เล่นหน่อยเล่นหน่อยเจ็บแล้วสวยหมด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 ชุบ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  สวยน้องสวย
อมไม้ปะเนี่ยอมไม้ปะเนี่ย
ขอบคุณนะ
ไม่ได้อมไม่ได้อมครับพี่มียามาขอยาหน่อยไม่มียาแล้วหมดยาแล้วไอ้หนุ่ม
พี่มา
เองไหวปะเนี่ยเองไหวเองไหวปะเนี่ย
อมไม้ปะเนี่ย นี่อมไม้ปะเนี่ย
ไม่ได้อม ทำไมอ่ะมันดังเหรอ
ครับ
ใช่ครับ เขาไม่เคยหลอกเลย โอ้เขาไม่เคยหลอกพี่
อย่าคิดสักคน
ผมเลย
ใครคือ ONAMO เหรอเราไม่รู้จักอ่ะใครคือ ONAMO อ่ะเราไม่รู้จักเลย
คนเล่นไฮไลท์เก่งๆอ่ะ
อ๋อเขา
เขาเป็นคนดังอ่ะ
อ๋อ
มีตัวเกิดใหม่มีตัวเกิดใหม่
ตรงไหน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 ลองไป
ในบ้านในบ้าน
โอเคครับโอเคครับ
เอามาบ้านเอวบ้านเอว
กำลังไปกำลังไปครับกำลังไปครับ
ผมชอบไม่ทันทุกทีเลยคนดูอย่างเยอะ คนเล่นไทยพี่
ตอนไหนน้อง
โน่
ONAMO เขาไม่ได้เล่นแรงนะน้องเขาเล่นแต่ อันเนี้ย
เขาเล่นแต่ไฮไลท์เขาเล่นแต่ยิงหัวพี่โอ้เขาโคตรเก่งพี่
ใช่เขาไม่เล่นอะไรใช่ใช่ใช่ อืม
พี่ ONAMO เขามีมังกรฟ้า พี่ครับพี่เล่นกีตาร์เนี่ย
อะไรนะครับ ไม่มีตัวกับน้องกับเพื่อน เจ็บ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  ดาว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 
แต่ ไม่ไป แดงสีดำ
อุ้ยเหี้ยลูกซอง
ที่ไผ่โลก
ไปบ้าม แล้วเว้ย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 รู้จัก
เรานั้น
ONAMO ได้ไงอ่ะเขาเป็นคนดังเหรอ
ผมดูแล้วผมก็
ผมเลื่อนผ่านใน TikTok แล้วผมก็เจอ
อ๋อเขาหล่อปะ
เลยผมดูไลฟ์สดพี่เขาทุกวันเลยพี่
เขาหล่อปะไอ้นั่นอ่ะ
ทุกวันเลย
ไอ ONAMO อ่ะ
เสียงแบบพี่อ่ะ
มันไม่ใช่มันอาจจะเหมือนกันก็ได้คนมันเสียงเหมือนกันทั่วไปอ่ะ
อะไร ฮะ โอเค พี่โอเอาเหรียญเปล่า
ไม่ใช่พี่โอเราไม่ได้ชื่อลีโอเราชื่อลีโอเราไม่ชื่อโอ
ไม่ใช่พี่ แต่เป็นหนึ่ง หนึ่งเรียกว่าโอนี้
หนตะลิงหนตะลิงมาหนตะลิงมา
พี่โอครับผมไปด้วย
มาน้องมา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 
โอ้เขาเรียกว่าปืน
เฮ้ยมีตัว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 มันอยู่บ้านแนว
โอ้โห
ดาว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 ชุบเปิ้ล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 
โอ้ยเย้ ด้วย
ไปไปชุบเปิ้ลละ
ขอบคุณนะ
มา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 ขึ้นมาพีขึ้นมาพีขึ้นมาพี
ขอของหน่อย
โอเค ไปวงฟ้ากัน
นั่นนั่นเราสองตัวนั่นเราสองตัว
ตัวไหวอ่ะ
พี่
ไอ้วอลตรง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 ไอ้วอล
ผมหา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ซ้ายซ้ายซ้ายมันนะเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยซ้ายมีอีกซ้ายมีอีกซ้ายมีอีก
ขอบคุณนะ
ชุดขาวชุดขาวชุดขาว
เอาขวาก่อนขวาตัวเดียวเอาขวาก่อนวิ่งมาขวาวิ่งมาขวาก่อนไอ้วอลเนี่ยไอ้ S S E น่ะมาหน้าก่อนตัวเดียวหน้าโยหลังหินหน้าโยเนี่ย
ผม
เอาละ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 
โดระวัง
หมดขึ้นทั้งหมดเหลือซ้ายเหลือที่ซ้ายเหลือที่ซ้าย
สวย
พอแล้วกับ ONAMO ONAMO เขาเรียก ผมไม่เคยเข้าไลฟ์สดเขาทันเลย
โอ้ เขายิงคมนะเว้ยจะบอกให้
ผมเข้าไลฟ์สดเขาไม่ทันทุกรอบเลยอ่ะพี่ ONAMO อ่ะ
อ๋อ เออก็เดี๋ยวพี่
ผมเลื่อนผ่านไปก็เจอแต่เฮ้ยเชี่ยมันค้นพี่
ต้องไป search ดูแล้วว่าเขาคือใคร
นะครับ
เขาชื่อแวร์วูฟครับ
เฮ้ยดาวดาวจะดาวสองจะดาวสอง
เหี้ย
มีตัวชุบกันมีตัวมันชุบกันลงมา ดาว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 
ไงไงไงมาดิเหี้ย
มาตรงนี้ตรงนี้ตัว
มันแค่เหี้ย
จะดาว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 ตรงเบิ้ลดาวอ่ะจะดาวแล้ว
Cooldown อยู่
ซ้ำพี่เลยครับ ว่าพี่หัวจะโต
ดาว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 
เหี้ย
ชุบกันหน่อยชุบกันหน่อย
ตึงเกิด พี่เย10 คิวเลยเหรอ
ใครคือ ONAMO อ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราต้องไปติดตามเขาแล้วใช่ปะ
พี่ ใช่ใช่
เขาเล่นไฮไลท์เหรอ
เฮ้ยพี่โอ
เขาล่าเราเขาล่าเราเขาล่าเรา
ระวัง เมื่อกี้จะเปิดตาล่าพอดีเลยจะเปิดตาล่าพอดีเลย
เขาล่าเราเขาล่าเราเราต้องไปเอาเขาหน่อย พวกเองได้ติดตามบะ YouTube เขาปะเนี่ย
เอาท่านกระโดดปะท่านกระโดดอ่ะ
มาแล้วนะมาแล้ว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 
ตั้งทำไมวะ
อยู่บ้าน L อยู่บ้าน L อยู่บ้าน L
มาแล้วพี่ พี่
วางประตูวาร์ปแล้ว
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งมานี่ละ ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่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 หลังหลังหลัง
ตรงไหนต่อ
มาดังมาดังมาดังโอ้โห
มันเถอะโอ้มันอยู่ข้างบน
กิว cooldown อยู่
ชุดนะ โอ้ชุดหน่อยพี่ ชุดหน่อย
จะดาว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 ช่วยหน่อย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 จะดาวแล้ว
ขอของหน่อย
เฮ้ยใช่ ONAMO เลยเนี่ยขนาดพันยายโคตรที่อ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เนี่ยขนาดพันยาโคตรที่ ONAMO
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเบอร์สี่ชุบเพื่อนหน่อยเบอร์สี่
พี่โอชุดหน่อยพี่โอ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ตังค์อะนะ ไม่มีตังค์
พี่มันว้าไปแล้ว
มัน warp ขึ้นไปมัน warp ขึ้นไปมัน warp ขึ้นไป warp ขึ้นไปมัน warp ขึ้นไปมัน warp ขึ้นไปเบอร์สี่หันมายิงมาหน่อยเบอร์สี่ เบอร์สี่หันมายิงมาหน่อยเบอร์สี่
เบอร์เสียเข้าหลัง เบอร์สี่โดนยิงพี่ ชุบด้วย
จะดาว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  ดาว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 
ชุบชุบชุบนะครับ
กิว cooldown อยู่
ตรงไหนตรงไหนยิงตรงไหนยิง
ไม่ใช่มันลงพร้อมกันเลย ชุบนะครับชุบหน่อย
ขอบคุณนะ
เราไปเราไปเราไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วยใจเย็นใจเย็นไปรุ่น
พี่เหรอนะ พี่ไม่ใช่ พี่เหรอนะ
พี่ถ้าได้แชมป์พี่บอกหน่อยว่าพี่คือใครได้เปล่า
ได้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 
เย้
พี่ ONAMO ผมขอเอ็กชื่อพี่หน่อย พี่ผมเอ็กชื่อพี่ได้ปะ
ขอของหน่อย
ได้ได้ครับได้
นี่ค่าได้12 คิวเลยเหรอพี่ ไอ้เหี้ยได้ค่าได้ 12 คิว
กิว cooldown อยู่
เอ้าตาลาตายพี่
มันอยู่ข้างล่างตู้ม่วงอ่ะ โอ้จะดาวหน้าพี่โอเจ็บมากตรงไอ้วอยเขียวอ่ะ
โอ้ผมถึงแล้ว
ไอ้วอยชมพูก็มีไอ้วอยชมพูก็มี3-4ตัวเลยตรงตู้ม่วง2ตัว
พี่ระวัง
ขวาดาว ขวาไปชุบเราขวาไปชุบเราไอ้วอชมพูอ่ะ เราเล่นหลังเสาไฟเราเล่นหลังเสาไฟเราเล่นหลังเสาไฟ ดาวดาวดาว มันวิ่งมาชุบเพื่อนอีกแล้ว
พี่โอบอกพี่
สวย
ระวังหลังนะเว้ยระวังหลังระวังหลังมาด้วย
พี่ หนูเสียงพี่โอนะพี่
ระวังหลังระวังระวัง ขวาดาวขวาดาวซ้ำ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 
โยฆ่าได้13ตัวแล้วเนี่ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
มามาวับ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 มาวับมา
มาพี่ฟังพี่ฟัง
หมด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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัว
ขอบคุณนะ
เก่ง
เดียว
เก่งเก่งเก่งเยอะมาก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวน้องใครจะคิวใครยังไม่ได้คิว
แล้วผม
ผมครับผมได้แค่3ตัวเอง
หนึ่งตัวเองอ่ะพี่
เบอร์สี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่ค่ะได้แค่ตัวเดียว
โอ้พี่
เออเอาให้ภาษีได้คิวเดี๋ยว หาช่วยเพื่อนหาช่วยเพื่อน
ผมได้คิวเดียวเองอ่ะ ได้คิวเดียวเองอะพี่ พี่ไม่ใช่พี่โอพี่ไลฟ์สดปะเนี่ยเล่นด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ครับไม่ได้ไลฟ์
ใช่ไหม โอ้ พี่เลิกเล่นไลฟ์สดแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่สตรีมเมื่อเช้าขึ้นตรง
พี่โอเนี่ย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นคนหินคนหิน
ตรง
มานี่พี่เบอร์หนึ่งมันอยู่นู่น
หาเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาแล้ว เพื่อนเอาอยู่เพื่อนเอาอยู่เพื่อนเอาอยู่ โอ้เพื่อนนาวเลยเลยเลยเพื่อนนาวแล้วไป
ว้าว มาบอกมาบอกมาบอกมา
ผมรักพี่โอ
เย้ที่หนึ่งว่ะ เฮ้ย
บอกมาเลยครับ
พี่ขึ้นแรงแดงพี่ขึ้นแรงแดง3 ดาวแล้วเนี่ย
บอกมาเลยพี่บอกมา